ต้องเอาถาดอาหารของน้องๆมาล้างก่อนนะครับ อ่า หายดียังอ่ะเข้มนี่อ่ะเข้มหายดียังครับ หายดียังครับ
โอ้โห ใจเย็น กิน
แต่ว่าหวงเฉย
มันจะหวงครับมันกินคนเดียวนี่แหละ
เพื่อไทย ไปให้อาหารเด็กหน่อยเฮา
ครับผม
ไป
พอดีเลยเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อน
โอเคไปโยมตามไป นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ว่างจากภารกิจนะครับ ใช่พอดีก็จังหวะมีข้าวเหลือพอดี พอดีเลยคลุกกับอาหาร ของทหารพรานสมไทยเรา
อันนี้
โอ้โห โอ้โหนี่แบบ เป็นรีสอร์ทส่วนตัวเลยใช่ไหมนี่
ครับบุฟเฟ่เลยลูกเขามากินนี่หมดเลย
โอ้ โหมันจะไม่ถูกกันพอในพอมามันจะกัดกันแล้วเนี่ยใจเย็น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  โอเค มานี่ครับเลือกหาอาหารน้องๆก่อน โอ้โห โอ้นี่เตรียมมาเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับเตรียมไว้ เอาถังใหญ่ดีกว่ามั้งเนาะ
ก็ดี ทางใหญ่เออทางเดิมเลยนะ
ครับ
ไป
เดี๋ยวถังเดิม ถังนี้เล็กเกินไม่พอ ถังนี้แหละ
เออล้างก่อนนะ
ไปล้างที่นู่นก่อน
ไป
ใส่อาหารไปก่อน
เลือกอาหารแบบนี้
แล้วก็ใส่ ใส่ลังไว้ให้เขา ขอสักสี่เนาะ ห้าไปเลยใส่ตัว
สักห้าไปเลยอ่า
ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็มาใส่เพิ่มอีก
โอเค สีขาวหิวสีขาวหิว ไอหัวสะพาน หัวสะพานโอ้ยหัวสะพาน
เริ่มดีขึ้นแล้ว
ไป ขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องเอาถาดอาหารของน้องๆมาล้างก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็เก็บเก็บจานข้าวน้องก่อนนะครับ อ่า เก็บถาดข้าวน้องนะเดี๋ยวไปทำความสะอาดกันก่อน โอเค นู่น มาแล้ว ให้ พี่ทหารพรานสมไทยมา มาช่วยให้นะครับผมแล้วปกติเขาก็ให้ประจำอยู่แล้ว
นี่จะตัดไปไม่ได้เก็บเพราะเราไม่ได้อยู่อยู่ไม่ได้เก็บให้
ใช่ เก็บอาหารมาครั้งเรากินหมดใช่ไหมบูดมั่งเน่า
มีเวลาก็จะล้างให้แหละ
แต่บางก็รีบๆก็ไม่ได้ล้างเนาะ
ครับ
อันนี้เวลาว่างเอาไปโอเค ต่อไปเป็นการผสมอาหารนะครับทุกคน อ๋อโอ้โห นี่ครับผม นู่นลูกน้องรออยู่นู่น โอ้โห
นี่ไปทุบตรงสูงตรงนี้ดีกว่า
ทุบตัวไหน
นั่นนะ ว่าเขาจะ ไม่ต้องแย่งถึง
ใช่ไหม
แต่ว่านี่
อ่า บันไดเลยไหม
อ๋อนู่น นี่
โอ้โหนู่นของเรามาคลุกข้าวที่สูงๆหน่อยนะครับ ถ้าที่ต่ำๆเดี๋ยวน้องมากวน นำเรื่องของเราก็ทหารพรานสมไทยนะครับผม
พอดีนึกว่าจะได้นอนป่าวันนี้ ภารกิจด่วนครับกลับมา เดี๋ยวค่อยออกต่อย ให้ข้าวเด็กๆก่อน อืมดูมาไม้มาแล้ว
มีไม้ไม้ไหม เดี๋ยวไปหาไม้ก่อนนะครับมันถึงหมุนได้ง่ายๆหน่อยในระหว่างที่รอผมจะไปจัด ถาดให้น้องๆก่อนนะครับ ผมก็ไปจัดถาดนะครับ โต๊ะอาหารของน้องๆเอานี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับผมห้าถาด โอเคนี่
เขาว่าแถวนี้มีงูน่าจะไม่กล้าอยู่หรอกหมาเยอะเนาะ
มีอยู่
มีไหม
มีอยู่
จับไปแล้วจับไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวเมื่อวานใส่ตายตรง
อ๋อทำไมล่ะ
ใส่ตายตรงวัน
ไม่ต้องยากโลก ใจเย็นของมากเลย
หอม
ตามไปมาเลย ต้องไม่ต้องต้องกินมัน ใจเย็น หิวมาก
หิวมากหิวมาก
หอมกวนกินไง ใจเย็นครับใจเย็น
ในระหว่างที่
ก่อนถอยก่อน
ทหารพรานสมไทยเราแคะอาหารกระป๋องให้น้องๆ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับดูบรรยากาศ
ยั่วน้ำลาย
กลิ่นหอมมาถึงจมูกนี่เลย
ขนาด
ดูโอ้โห
ขนาดเรายังรู้สึกว่าหอมเลยนะ
ยังรู้สึกว่าหอมเลย สุดยอดสุดยอด
ครับ ถอยก่อนถอยก่อน
อือหือ
โอเค เดี๋ยวกระป๋องไปเก็บก่อน
นี่ใส่ถุงนี่ก็ได้ อ่า โอ้โหนี่ใจร้อนเลย
<laughs> ไว้กินไปก่อน
มา
เอา
แขวนไว้นี่เลย กระป๋องแขวนไว้นี่เลย นี่
มาหยุดก่อน
เอากระป๋องแขวนไว้นี่เลย
เดี๋ยวค่อยมาเก็บไปทิ้งเนาะ
อ่าป๋องแขวนนี่เลย
ตากไว้ก่อน
โอเค
อันนี้ก็ได้ดิเอา
อ่าคนเลยทีนี้
อย่างนี้แหละเดี๋ยวไปล้างเอา
อืม มือเลย อาหารเม็ดสักถ้วยไหม
เอาอาหาร
ต้องใส่อาหารเม็ดสักถ้วยนะครับ
เพิ่มปริมาณ
เออนึกว่าคว่ำ เออเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดก่อนนะครับ โอ้โหตามหมดเลย นั่งรอทหารพรานสมไทยของเราไปเอาอาหารเม็ดมาผสมให้น้องนะครับ พอดีผมไปที่โรงครัวมีข้าวมื้อเที่ยงเหลือ ก็เลยชวนทหารพรานสมไทยของเรามาให้อาหารน้องๆดีกว่า หายดียังอะเข้มนี่อะเข้มหายดียังครับ หายดียังครับ วันนี้อาบน้ำให้เจ้าเข้มด้วยนะครับกลิ่นหอมเลย ผมคิดว่าเขาเป็นเหมือนคนนี่แหละครับ อาบน้ำก็ จะได้สดชื่น มาแล้วอาหารเม็ด ไปเลย ไปดูพี่พานสมไทยเราคุกโอ้ย น่ากินจังเลย น่ากินมาก
ได้ยินเสียงมากันเลย
อืม โอ้ไอยาวมาด้วยหัวหน้าแก๊งไอยาว ไม่ต้องกิน โอ้ แย่งกัน
กิน กินอาหารแล้วสุขภาพดีนะขนสวย
ใช่ไหม
ครับ สังเกตเลยนะผมว่าอาหารมากินอาหารกระป๋องมันจะดูสดใส โอ้ไม่ได้แล้ว จะแบ่งเป็นฝั่งนู้นด้วยนะแบ่งให้ฝั่งนู้นด้วย โอเค แค่พอดีถ้าเหลือใครเติม
อืม แค่อิ่มพอ ไป
ไปไปไป เตรียมเลยเตรียม
เวลาแห่งการรอคอยของน้องๆมาแล้วหนึ
นี่ก่อน่เออ
ง โอ้โห สองอืมได้ได้ได้ อืม
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โหนี่ละ โอ้โหดูดูดูครับ ดู อือหือ
มามาฝั่งนี้
มามามาขยายมาขยายมา ขยายมา โอ้โห
เอาจากฝั่งนี้หน่อย
อย่าไปนู่นหน่อยโอ้โห โอ้โห
เอา
โอ้โหอิ่มเต็มหนำใจเลย ไอ้เข้มมาเข้ม เออ มา โอ้โห
เอา
เข้มทำไมไม่กินของเขาเข้ม มาเข้มมากินนะ เข้มจะเลือกอาหารอะไรเข้ม
โอเค ได้นะเดี๋ยวค่อยเติม ต้องไปแบ่งฝั่งนู้นด้วยเนาะ
ไปไหมมา
โอ้โห
โชคโชค
อย่ารังแกน้อง
เออ อดกินทั้งคู่ มา
อันนี้มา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 
ถ้าทะเลาะกันไม่ต้องกินทั้งคู่เอาไปเลย อืมทะเลาะกันไม่ต้องกินนะครับตัดออกไปเลย ให้คนที่ให้ตัวที่นิสัยดีพอ
ไม่ได้
แพนด้า โชค ไป ไปให้ฝั่งนู้นต่อ เอากระป๋องใช่ไหม อันนี้อะไรไอ้โบโบ้อันนี้ สีแดง ใจเย็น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 ไอ้อ้วน อ้วนปะอ้วนมามา มา เมื่อกี้ไม่พอใช่ไหมครับสมไทย
ไม่พอ เรามาเพิ่มให้อีก
เราก็มาให้โซนนี้นะครับ โซนนี้น้องก็มีอาหารในเขาเรียกอะไรตัวนะ กับกระปุกอะ
ครับ
อาหารในกระปุกใส่ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็คือบางครั้งพี่ๆเขา พี่ๆเขาไม่ได้อยู่กองร้อยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
ก็จะมีคนที่ว่าง
ใช่
เอามาให้นะครับ แล้วแต่ใครจะว่างนะครับว่างก็มาให้กัน
เพราะว่า เรา คือเรา เรามีงานหลักของเราทำอยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถึง ถึงอาหารที่ว่า เอฟ ซี ส่งมาเราก็ต้องใส่กระปุกไว้ใช่ไหม
ครับ
อดมั่งอิ่มมั่งก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะมัน
ครับ
เราต้องยอมรับสภาพอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ อย่างน้อยก็ต้องต้องต้องให้ได้กินนั่นแหละ
อ่า ใช่ โอเค ผสมต่อ
ไปก่อน
อือหือมีขาว สองขา สองขาสองขาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้โอ้โหเล่นกล้องไว้เล่นกล้องไว้ สองขาโอ้หิวหิว นี่ขา เม็ด
ครับ
เพิ่มอาหารเม็ดอีกใช่ไหม
ครับ
ใจเย็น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 
นี่ก็แบ่งไว้เปิดไว้
อืม
เอาประมาณกี่ตัวล่ะ เลือกเอา
ห้าหกตัว แต่ดูแล้วเหมือนอิ่มๆกันอยู่พวกนี้ กันลมใช่ไหม
ชื้น
กันชื้น โอ้โห โอ้โหไม่ถูกกันนะไม่ถูกกันนะ อ่า อือ อาหารใหม่ๆเลยนะครับลมไม่เข้า ลมไม่เข้านะครับอ่ะโอเค
ช่วงนี้ฝนตกต้องเก็บดีๆหน่อยเพราะว่า จะชื้นครับ
อืม ระหว่างรอ
โอ้ กี่ตัวล่ะทั้งหมด เดี๋ยว ใกล้ๆกันห่างหน่อยเดี๋ยวมีเรื่องกันอีก
มา
ตรงนี้
โอเค
อ่าฝั่งนี้ก่อน
มาโอ้โห มาแบ่งกันเร็วๆเลยไม่ไหวแล้วใจเย็นใจร้อนแล้วใจร้อนแล้วอืมใจร้อนแล้ว
รอบ ทางลง เอา
ใจร้อนแล้ว โอ้โห เอาถาดหมดหรือยังถาด
โอ้ย
ถาดไม่พอถาดถาดไม่พอ
ใส่นี้ก็ได้ นี้แบ่งต่างหากเลย
อืมถาดไม่พอ
นี่ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อนี่เตรียมไว้แล้ว อืมนี่ เอาตรงไหนดี ตรงนี้เลยนะ โอ้ให้เหมือนไก่เลยนี่นี่
อันนี้ก็ล้างไปแล้ว
วางไว้แล้ว
เอามา เอา
โอ
เราไม่ลาก่อน
้อิ่มวันนี้ อิ่มไปแล้วนี่ภายในกองร้อยนี่อิ่มแล้ว
หลายรอบแล้ว
กินหลายรอบแล้ว โอเค
เอ๊ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่พอ ไป
นี่แย่งเลยใช่ไหม
เรา กินไป
ไม่หิวหรอกนี่
กิน
แต่ว่าหวงเฉย
มันจะหวงครับกินคนเดียวนี่แหละ กินไป
อิ่มแล้ว
กินแล้วบอก
อืม
กินแล้วครับ
ครับผมอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะครับสำหรับการให้อาหารน้องหมา ของผมกับทหารพรานสมไทยครับผม
ครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างนะครับก็มาช่วยกัน แล้วแต่เพื่อนๆคนไหนจะว่างนะครับ เพราะว่าเราติดภารกิจกันหลายภารกิจเนาะ
ใช่ใช่
บางคนก็ภารกิจไปเวรอีกฝั่งนึงบางคนก็เวรอีกฝั่งนึง
ใช่
ครับเวลาไม่ตรงกัน
ครับผมดังนั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกพวกพวกเราทุกๆคนทุกๆคลิปนะครับผมขอบคุณกำลังใจมากๆเลย
ครับผม อ่าครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ